สอนวาดภาพระบายสีคู่รัก by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากร่างภาพด้วยดินสอค่ะ อันนี้ครูพี่เพื่อนแนะนำนะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยู่ในเลเวลที่เป็น advance แล้ว เราจะไม่ได้ร่างส่วนหัวส่วนอะไรอย่างละเอียดนะคะ แต่เราจะใช้วิธีการวาดลงไปเลยค่ะ ดังนั้นจึงจะใช้ความชำนาญพอสมควร ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนะคะ แนะนำให้กลับไปดูคลิปเก่าๆก่อนนะคะ ที่สอนการร่างภาพคน วาดหัว วาดตำแหน่งคิ้วตาจมูกปากนะคะ ส่วนใครที่ตามคลิปมาเรื่อยๆ แล้ววาดอยู่เรื่อยๆแล้วและมือนิ่งนะคะ ก็มาลุยกันเลย ในคลิปนี้เราจะวาดการ์ตูนผู้ชายไว้ก่อนนะคะ อยู่ข้างหน้าใส่หมวกไหมพรม ก็วาดไปด้วยกันเลยค่ะ ส่วนของใบหน้าก็ใส่คิ้วตาจมูกและปากตามปกติได้เลย เสื้อในวันนี้นะคะจะเป็นเสื้อยืดแล้วก็สวมทับด้วยเสื้อกั๊กไหมพรมนะคะ จากนั้นจะวาดผู้หญิงซ่อนไว้ข้างหลังนะคะ วาดหน้าและตามด้วยทรงผมไปเลยค่ะ ขีดส่วนลำคอลงมาแล้วก็ใส่ปกคอเสื้อเข้าไปให้นะคะ จากนั้นก็วาดผมที่มัดลงมาเลยค่ะ และต่อด้วยคิ้วตาจมูกปากนะคะ วาดผมอีกข้างมาค่ะ หยุดไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะวาดเสื้อค่ะ เช่นกันค่ะ ผู้หญิงก็จะใส่เสื้อกั๊กไหมพรม เป็นคู่กันนะคะ ตรงส่วนนี้จะแอบเติมมือไว้นิดนึงนะคะ เป็นประมาณว่าโอบไหล่กันหน่อยค่ะ ให้ดูอบอุ่นเนาะ จากนั้นส่วนนี้วาดผมลงมาเลยค่ะ แอบขอลบปากนิดนึงนะคะ เปลี่ยนให้เป็นปากยิ้มดีกว่าค่ะ ดูโลกสดใสขึ้นมากเลย ของผู้ชายก็เช่นเดียวกันนะคะ จากนั้นหยิบปากกาหมึกซึมสีดำมาค่ะ เพื่อตัดเส้นตามเส้นที่เราร่างไว้ได้เลย ในขั้นตอนนี้ขอให้ทุกคนลงเส้นอย่างมั่นใจนะคะ เพราะว่าจะแก้ไม่ได้แล้วเนาะ ก็เส้นที่ร่างนะคะ เป็นเส้นที่เราทำคร่าวๆไว้ ส่วนเส้นที่เราตัดเส้นนั้นเราสามารถที่จะปรับแต่งบางส่วนให้ดูเหมาะสมกับภาพให้มากขึ้นได้นะคะ เมื่อตัดเส้นครบแล้วเราจะลบเส้นล่างดินสอออกให้หมดเลยนะคะ ให้สะอาดเลย และจะลงสีไม้นะคะ โดยการหยิบสีเนื้อขึ้นมาค่ะ ถ้าใครไม่มีสีเนื้อนะคะ ให้หยิบสีเหลือง สีชมพู และสีส้ม มาเพื่อเบลนให้เข้ากันค่ะ การเบลนสีก็สอนไปแล้วนะคะ ในคลิปที่วาดสัตว์ต่างๆ ลองไปดูได้ค่ะ อย่าเพิ่งลงให้หนักเกินนะคะ เอาสีแดงมาเพื่อทาลิปสติกให้แล้วก็วาดค่ะ จากนั้นเอาสีดำหรือสีน้ำตาลเข้มมาลงสีดวงตา และอย่าเพิ่งวางนะคะ ลงสีผมต่อไปเลยค่ะ จากนั้นหยิบสีน้ำตาลโทนแดงนะคะ มาระบายสีผมของผู้ชายค่ะ ใครที่ชอบโทนอื่นก็สามารถเลือกมาได้นะคะ อันนี้ครูพี่เพื่อนจะพยายามเลือกให้สีตัดกัน เพราะว่าให้ตัวละครมีความโดดเด่นขึ้นมาค่ะ ในส่วนของหมวกไหมพรมขอเลือกเป็นสีเทาอ่อนค่ะ ใครที่ชอบสีอื่นก็เลือกสีอื่นได้เลย ส่วนใครที่ชอบเหมือนกันก็ตามมาเลยค่ะ หยิบสีเนื้อมาอีกก่อนค่ะ เมื่อกี้ลืมลงสีใบหน้าของผู้ชายนะคะ และลำคอ เราจะลงสีเนื้อโทนเดียวกันกับผู้หญิงนะคะ แต่อย่ากดเข้มมากนะคะ เพราะขั้นตอนต่อไปครูพี่เพื่อนจะให้เตรียมสีส้ม หรือสีเนื้อที่เข้มกว่า เนี่ยค่ะ เพื่อมาทำไฮไลท์สีผิวนะคะ แอบเบลนขอบๆนิดนึงนะคะ ให้ภาพดูมีมิติมากขึ้น เนี่ยค่ะ ไม่ได้ระบายทั้งหมดนะคะ ระบายแค่ขอบๆแอบเติมแก้มแดงให้ผู้ชายนิดนึงค่ะ เหมือนเขินอยู่เนาะ จากนั้นหยิบสีน้ำตาลที่เข้มกว่าผมมาหน่อยนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ผมกับตาจะไปในทิศทางเดียวกันนะคะ จากนั้น เลือกเป็นสีแดงมานะคะ เพื่อระบาย เสื้อกั๊กไหมพรม ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะ ทีนี้เนื่องจากเสื้อข้างในสีขาวครูพี่เพื่อนเลยจะใช้สีฟ้าเพื่อทำไฮไลท์นิดนึงนะคะ แค่เป็นเงาเงานะคะ อย่ากดลงแรงมากนะคะ หรือถ้าใครไม่ชอบสีนี้ก็สามารถเลือกเป็นสีอื่นได้ค่ะ จากนั้นให้หยิบเมจิกสีดำนะคะ เพื่อมาตัดเส้นเป็นขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้วค่ะ การตัดเส้นจะให้ภาพดูคมชัดมากขึ้นนะคะ สุดท้ายจริงๆแล้วก็หยิบสีดำหรือสีน้ำตาลเข้มนะคะ มาเพื่อทำไฮไลท์ผมด้านบนให้กับผู้หญิงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คู่รักของเราวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ